ท่านได้สานต่อปณิธานของหลวงพ่อในเรื่องของการศึกษายังไงบ้างคะ
ความเจริญนั้นเกิดขึ้นมาก หลังจากที่ หลวงพ่อได้มรณภาพแล้ว
ค่ะ
เจ้าคุณสมเด็จองค์ปัจจุบันนั้นเป็นแม่กองธรรมสนามหลวง
อืมค่ะ
ดูแลการศึกษาแผนกบาลีทั้งประเทศ
ค่ะ
หมายถึงว่าการศึกษานั้นได้ได้ประสบความสำเร็จ หลวงพ่อเป็นผู้ดูแลเรื่องเรื่องการศึกษาพระบาลีทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็มีการ ส่งเสริมให้มีการอบรม ครูสอนบาลีก็มีทุกปี
ค่ะ และทราบมาว่านอกจากจะมีการศึกษาบาลีในประเทศไทยแล้วยังมีการนำไปเผยแพร่ยังต่างประเทศด้วยตรงนี้นี่เป็นยังไงคะ
ในต่างประเทศนี้ ลุง ส่วนมากจะเป็นพวกนักธรรม
ค่ะ
บาลีในต่างประเทศนั้นการศึกษาบาลีเป็นเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
และก็ต้องใช้เวลาเรียนมากและก็เป็นการเรียนที่แปลกประหลาดที่สุดในโลกบาลีเนี่ย
ค่ะ
คือคนสอนคนหนึ่ง คนออกข้อสอบก็คนหนึ่ง
ค่ะ
และคนตรวจก็อีกคนหนึ่ง
ค่ะ
และต้องการเวลาเรียน
ค่ะ
ที่ที่ที่จริงจังก็คือภายในประเทศ
ค่ะ
ต่างประเทศนั้นน่าจะเป็นเรื่องของนักธรรมธรรมศึกษา
ค่ะ
อันนั้นอันนั้นพอพอว่าจะให้สอบที่ต่างประเทศได้
อ๋อค่ะ
แต่ว่าบาลีนั้นที่สอบ ตอนนี้มีเฉพาะเมืองไทยมีเฉพาะเมืองไทยแต่ก็ถือว่าถึงความเจริญ
ค่ะ ค่ะ
ถึงความเจริญ
จากสถานการณ์ตอนนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นทราบมาว่าทางวัดปากน้ำเองก็มีบทบาท ต่อประเทศญี่ปุ่นด้วยตรงนี้นี่เป็นยังไงคะ
เป็นมโนปณิธานของหลวงพ่อวัดปากน้ำ
ค่ะ
ท่านพูดไว้ตั้งแต่ตั้งแต่ท่านมีชีวิตอยู่ว่าท่านจะไป นำธรรมะไปเผยแพร่ต่างประเทศอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
นะคนที่ฟังแรกๆก็อาจจะยิ้มยิ้มว่าเออหลวงพ่อนี่ อ่า
จริงหรือเปล่า
อ่าจะจะทำได้หรืออ่าอย่างนั้น
ค่ะ
แต่จริงเป็นได้แหละเป็นจริง มีวัดปากน้ำญี่ปุ่นมีโบสถ์มีวันวางศิลาฤกษ์อาตมาเองก็ไป
ค่ะ
ก็ยังคิดอยู่ในใจว่า จะมีคนสักกี่คน แต่ว่าพอถึงงานจริงๆเนี่ยปรากฏว่าคนเต็มวัด
ค่ะ
เต็มวัด แม้แต่วันที่ ฝังลูกนิมิตก็เหมือนกันคนก็เต็มวัดเหมือนกัน แล้วก็เป็น เป็นวัดแรกของประเทศญี่ปุ่นที่เป็นวัดไทยที่สมบูรณ์มีพระอุโบสถ มีสถานที่ อยู่ใกล้กับสนามบินนาริตะ
ค่ะ
เดิมนั้นมันเป็นที่พักของเจ้าหน้าที่ที่สร้างสนามบิน
ค่ะ
มีอาคารใหญ่อยู่หนึ่งหลัง ห้าชั้น
ค่ะ
ปัจจุบันนี้มีห้าสิบห้อง ถ้าหน้าหนาวอย่างตอนนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นอากาศหนาว ก็สี่คนก็เห็นว่าจะนอนได้
ค่ะ
แต่ละห้องก็รับได้ประมาณสองร้อย แล้วก็ที่นอนที่ที่ญี่ปุ่นนี่ เขาใช้เช่าเอานะ
อืมค่ะ
เราจะเช่ากี่วันเขาก็ มาปูให้ ทั้งที่นอนทั้งผ้าห่มทั้งหมอนอะไรก็มามาทำให้พอถึงเวลาเขาเก็บไปไม่เป็นภาระ ส่วนมากจะจะเช่า
ค่ะ
แล้วก็มีโรงยิมชั้นครึ่ง ก็ทำเป็นศาลา ตรงนี้ก็เอาไว้เช็ค ไว้ทำกิจกรรมว่าเรื่องพาสปอร์ต ใครมาแล้ว ยังไม่ ได้ตั๋ว
ค่ะ
หรือว่า ทำเป็นที่รับประทานอาหารก่อนพวกพวกที่ว่าเดือดร้อนฉุกเฉินมา
ค่ะ
หรือว่าทางเมืองไทยไปเจ้าหน้าที่ไปลงสถานทูตมาลงก็ไปลงที่ที่นี่ก่อน
ค่ะ
เพื่อเพื่อว่าเตรียมความพร้อมนี่ว่าจะช่วยเหลือต่อไป
ค่ะอย่างนี้คือในสึนามินี่คือทางวัดก็มีบทบาทที่จะช่วยให้กับประชาชนที่นู่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ช่วยด้วย
ก็คือช่วยใน
ช่วยทั้งคนไทยทั้งคนญี่ปุ่น
ก็คือช่วยเป็นศูนย์อพยพแล้วก็พึ่งพาในตอนนี้ที่สำหรับผู้ไร้บ้าน
ใช่ใช่ใครใครมีปัญหาเรื่องอะไรก็เป็นศูนย์ เป็นศูนย์แล้วก็
ค่ะ
ทาง รัฐบาลทางสถานทูตเขาก็ มาขอใช้สถานที่ซึ่งใช้มาก่อนแล้ว
อืมค่ะ
ก่อนที่ว่าสึนามิจะเกิด
ค่ะ
เขามาขอใช้อยู่บ่อยๆแล้ว
ค่ะหลังจากที่คุยกับท่านพระครูมาก็ทำให้ทราบว่าจริงๆแล้วหลวงพ่อเนี่ยมีปณิธานที่แน่วแน่มากในเรื่องของการจะบุกเบิกในเรื่องของการศึกษาแล้วก็พยายามที่จะแพร่กระจายให้ได้มากที่สุดเพราะตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าศึกการศึกษาเนี่ยสร้างคน
ใช่
ด้วยใช่ไหมคะ
เริ่มเริ่มจากการสร้างคน แล้วไม่ใช่มีเฉพาะที่ที่วัดปากน้ำญี่ปุ่น
ค่ะ
เรามีวัดปากน้ำนิวซีแลนด์
ค่ะ
เรามีวัดปากน้ำที่อเมริกา ที่ที่ฟิลล่าหรือว่าฟิลาเดลเฟียชื่อว่าวัด วัดพระมงคลเทพมุนีชื่อชื่อหลวงพ่อสดชื่อหลวงพ่อปากน้ำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่โอไฮโอนะเรียกว่าปากน้ำโอไฮโอ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้กำลังจะมีที่มิชิแกนก็จะรวมที่อเมริการวมเป็นสามแห่ง
ค่ะ
สามแห่งแต่ว่าที่สำเร็จแล้วนั่นก็คือที่ฟิลาเดลเฟียเสร็จสำเร็จแล้ว
ค่ะ
อาตมาก็ไปแล้วก็ฝั่งนู้นมีก็คนก็เยอะ ฝรั่งครึ่งไทยครึ่ง
ค่ะสุดท้ายตั้งแต่คุยมาก็คือท่านพยายามที่จะวางแนวทางไว้ให้หลังจากนั้นก็ได้มีทางคณะของพระได้สืบสานต่อ
มี มี เราเราทำเราทำตามมโนปณิธานนี่
ค่ะ
เนี่ยมโนปณิธานที่ที่หลวงพ่อตั้งเอาไว้
ค่ะ เราทราบว่าหลวงพ่อมรณภาพไปแล้วห้าสิบปีแต่ทุกวันนี้ยังมีการสวด
ห้าสิบสอง
ค่ะ มีการสวด ตรงนี้นี่นั่นหมายความว่าหลวงพ่อยังคงอยู่ในใจของของทุกๆคนเสมอ
ใช่หลวงพ่อเนี่ยมรณภาพเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสอง
ค่ะ
เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาที
ค่ะ
ตั้งแต่หลวงพ่อมรณภาพเนี่ยการบำเพ็ญกุศลถวายหลวงพ่อ ไม่เคยเว้นเลยสักวันเดียว
ค่ะ
เรียกว่าเป็นคนเดียวในโลก
ค่ะ
ที่ที่ทำพิธีถวายอย่างนี้
ค่ะ
ที่บอกว่าลูกมากจะยากจนนั้นไม่จริง
ค่ะ
เพราะว่าลูกของพ่อนั้นเป็นคนดียิ่งมากยิ่งดีเพราะว่า เราช่วยกันดี ช่วยกันดีก็ดีทุกคนเพราะว่าลูกแต่ละคนนั้นมีดีมาแล้วก็ดีมารวมกัน
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันดีก็ดีทุกคน
ค่ะ
อย่างนี้
ค่ะ คือมาถึงตรงนี้แล้วค่ะ ใกล้จะสงกรานต์แล้ว อยากจะให้พระครูพิสารค่ะ พอจะมีคำสอนอะไรของหลวงพ่อที่ไหมคะที่จะฝากไปถึงผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการอยู่ ที่จะใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แล้วก็เป็นการให้พรพุทธศาสนิกชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงเนี้ยค่ะ
คำสอนของหลวงพ่อก็คือว่าทำใจให้หยุดให้นิ่ง
ค่ะ
ถ้าคนต้องการความสุข จิตใจต้องสงบ
ค่ะ
เมื่อเมื่อจิตใจสงบแล้วก็ หาความสุขได้
ค่ะ
บางทีเนี่ยเราต้องการความสุข
ค่ะ
แต่ว่าเราเราไม่รู้จักว่าความสุขคืออะไร แต่หลวงพ่อเนี่ยเป็นคนกล้าที่จะสอนเรื่องใจ คนอื่นเขาสอนอย่างอื่นหลวงพ่อสอนอย่างเดียว สอนเรื่องใจก็คือว่าทำใจสงบแล้วก็จะมีความสุข ใจในความหมายของหลวงพ่อคือความเห็น ความจำความคิดความรู้ทั้งสี่อย่างนี้รวมเรียกว่าใจ
ค่ะ
รวมให้เป็นหนึ่งเดียว แล้วก็เอาไว้ที่ที่ กลาง ของ ตัวของเรา
ค่ะ
ถ้าถ้าตามที่หลวงพ่อสอนนั้นหมายถึงว่า คนนั้นต้อง ต้องมีที่อยู่ อย่างเช่นมีบ้าน
ค่ะ
ใจก็ต้องมีที่อยู่เหมือนกัน
ค่ะ
หมายถึงว่าให้ใจอยู่กับเนื้อกับตัว
ค่ะ
ถ้าคนมีใจอยู่กับเนื้อกับตัวก็จะมีความสุขก็คือทำสมถะภาวนาเอง แล้วก็ท่านให้ภาวนาสัมมาละหัง สัมมาละหังนั้นเพื่อเตือนว่าให้ทำงานให้ให้ใจอยู่กับงาน
ค่ะ
ถ้าถ้าใครมีใจอยู่กับงานแล้วก็จะเป็นคนไม่เหงา มีงานเป็นเพื่อนมีงานเป็นพี่มีงานเป็นน้องเพราะว่าเขากำหนดคนจากการทำงานเท่านั้นใครจะเป็นอะไรก็ต้องทำงาน ถ้าคนรักที่จะทำงานก็เป็นคนที่หาความสุขได้ง่าย ในที่สุดนี้ ก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยบารมีของพ่อวัดปากน้ำบุญกุศลทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมอบรมมา ความดีอันใดที่อาตมาได้กระทำก็จงประมวลมาเป็นตบะเดชะ สวะปัจจัยมาปกป้องคุ้มครองรักษา ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขกายมีความสุขใจ มีสุขภาพพลานามัย ไร้โรคาพาธมาเบียดเบียนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินที่ทำสิ่งหนึ่งประการใดในสิ่งที่ชอบที่ควรขอจงมีผลสมความปรารถนาในสิ่งนั้นทุกคนทุกประการทุกท่านเถิด
สาธุ วันนี้รู้สึก ปลื้มค่ะแล้วก็ปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมพูดคุยกับพระครูพิสารค่ะผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดปากน้ำภาษีเจริญวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณมากค่ะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในช่วง Thai Wax Style ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
เจริญพรเจริญพรนะ ด้วยความยินดี
สนับสนุนช่วง Thai Wax Style โดย
คิดถึงเครื่องมือช่างต้องโมโกะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับประวัติที่น่าสนใจของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำครับอำเภอภาษีเจริญนั่นเองหรือว่าอีกชื่อหนึ่งครับเจ้าคุณพระมงคลเทพมุนีนั่นเองครับที่รายการ Thai Wax Inside นำมาฝากให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ครับตลอดจนการได้นั่งพูดคุยแบบ Insight Insight กับพระครูพิสารสังฆพินิจครับผู้รู้ลึกรู้จริงถึงประวัติของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนั่นเองครับหวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเต็มในวันนี้ครับทำให้คุณผู้ชมได้รับความรู้ไปไม่น้อยเลยทีเดียวนอกจากนี้ยังนำหลักธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยครับและทางรายการ Thai Wax Inside ของเราครับยังพาคุณผู้ชมไปพบกับหุ่นขี้ผึ้งจำลองของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนั่นเองครับที่บอกได้เลยว่าตราการตาสวยงดงามมากๆเลยครับที่ปั้นด้วยทีมงานมืออาชีพจากโรงปั้นหุ่นมาการไฟอาร์ตครับผมบอกได้เลยว่าสวยและเหมือนจริงที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะนำไปบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวของท่านนะครับหรือเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองหรือท่านใดอาจจะสนใจ นำไปถวายวัดนะครับก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับรายการ Thai Wax Inside ของเราหมดเวลาลงแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าในรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกแบบ Insight Insight เกี่ยวกับหุ่นขี้ผึ้งแบบไทยๆ Insight แบบนี้ไม่มีที่ไหนครับมีที่นี่ที่เดียวกับ Thai Wax Inside ครับวันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย
คิดถึงเครื่องมือช่างต้องโมโกะ สารดีมีประโยชน์เพิ่มทางเลือก ตื่นตากับหุ่นขี้ผึ้งจำลองพระเกจิอาจารย์ที่ปั้นและมีขนาดเท่าองค์จริง โดยฝีมือของคนไทยที่คุณต้องทึ่ง ในรายการ Thai Wax Inside ทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดนาฬิกาทาง Thai Vision Channel